สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้ผมอ้นอีกามารายงานตัวนะครับคลิปนี้นำเสนอประเด็นของหลังเกมนะครับเอาคู่เดียวเลยคู่ใหญ่สุดของวันเสาร์ที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านเฉือนชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ได้ประตูชัยจากแอนโทนีกอร์ดอนนะครับ มีประเด็นอะไรบ้างสำหรับเกมคู่นี้ผมคัดมาเนื้อเนื้อเน้นเน้นห้าคู่ใหญ่ ตามที่จั่วหัวเอาไว้นะครับ ฟอร์มการเล่นที่ผ่านมา มันก็แค่ภาพลวงตา นิวคาสเซิลทำให้ผีแดงเผยธาตุแท้ ที่แท้จริงของตัวเองออกมานะครับ เป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวติดตามกันฟังกันจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของอีกา Channel ครับเพราะว่าที่นี่อีกา Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรครับ เกมเมื่อคืนนี้นะครับที่เซนต์เจมส์พาร์คนะครับจบลงด้วยชัยชนะของกองทัพสีขาวดำนิวคาสเซิลเป็นสามแต้มที่คู่ควรและเหมาะสมนะครับทำได้ดีกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายๆด้าน มีอะไรบ้างครับที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจจากคู่นี้ไปดูกันที่ประเด็นแรกกันก่อนครับข้อที่หนึ่ง ผีแดงสู้นิวคาสเซิลไม่ได้ทุกกระบวนท่า เหมือนบอลคนละชั้นยังไงอย่างนั้นครับต้องขอโทษด้วยที่พูดตรงๆนะครับขอโทษทางด้านของแฟนผี ผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆผมรู้สึกว่าเกมคู่นี้ แมนยูควรจะทำได้ดีมากกว่านี้นะครับแต่การมาเยือนนิวคาสเซิลในครั้งนี้ดูเหมือนว่าแมนยูจะโยนผ้าขาวลงกลางเวทีหลายผืนมาก ในทุกๆช็อตทุกๆจังหวะ สู้กับทางด้านของนิวคาสเซิลไม่ได้เลยครับเป็นสิ่งที่น่าตกใจมากๆตกใจเรื่องอะไรครับเอ้า ผลงานก่อนหน้านี้ของปีศาจแดงเนี่ยก่อนที่จะยกพลมาเยือนที่เซนต์เจมส์พาร์คบ้านของนิวคาสเซิลเนี่ยแมนยูชนะรวดมาสามเกมติด และเป็นการเก็บคลีนชีทได้แบบแฮตทริกด้วย อย่างในเกมก่อนหน้านี้ก็บุกไปเอาชนะเอเวอร์ตันได้สามประตูต่อศูนย์ ยิงได้มากกว่าที่เคยยิง แม้ว่าฟอร์มการเล่นจะตากุกตากักทุลักทุเลแต่เฮ้ยผลลัพธ์คุณดีนี่หว่า แล้วจากเกมล่าสุดที่เจอกับท็อฟฟี่เสียเงินมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ดูดีขึ้น แต่ท้ายที่สุด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่แหละครับของเอริกเทนฮากดันมาเผยธาตุแท้ของตัวเองออกมาในเกมนัดนี้ครับ ว่าที่สุดแล้วเนี่ย ผลงานอะไรต่างๆที่ผ่านมานะครับ มันก็แค่ภาพลวงตา หลอกให้แฟนผีทุกคนตายใจครับเพราะว่านี่คือฟอร์มการเล่นที่แท้จริงของยูไนเต็ดซีซั่น สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นั่นก็คือไม่เอาอะไรเลยครับ ไม่วิ่งไม่สู้ไม่ฮึด ไม่กระตือรือร้น ไม่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่มีทีมเวิร์กไม่มีความทะเยอทะยาน ทุกสิ่งทุกคำทุกประโยคที่ผมเอ่ยมาเนี่ยกลับกลายเป็นว่านิวคาสเซิลมีมากกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและพวกเขามีทุกคุณสมบัติที่ทีมฟุตบอลที่ดีพึงจะมี แล้วมันก็ไม่แปลกใจในเวลาที่ช่วงหลังๆนะครับที่แมนยูเจอกับนิวคาสเซิลเนี่ย และเป็นนิวคาสเซิลในยุคของเอ็ดดี้ฮาว ส่วนใหญ่แล้วแมนยูจะมีผลลัพธ์ ที่ตรงกันข้ามกับความคาดหวัง คาดหวังว่าชนะ แต่สุดท้ายไม่ได้เป็นเช่นนั้น แมนยูยิงนิวคาสเซิลไม่ได้สามเกมติดต่อกัน เป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งร้อยยี่สิบหกปีโอ้โห โคตรนานครับ แมนยูแพ้นิวคาสเซิลสามเกมติดต่อกันเป็นครั้งแรก ในรอบถึงหนึ่งร้อยหนึ่งปีครับ รับแพ้นิวคาสเซิลสองเกมติดในลีกเป็นครั้งแรกในรอบห้าสิบเอ็ดปี เรียกได้ว่านี่คือผลงานช่วงหลังๆมันสะท้อนเห็นถึงว่า ฟุตบอลของแมนยูตอนนี้สู้กับฟุตบอลของนิวคาสเซิลไม่ได้นะครับ เอามองถึงภาพรวมนะครับแล้วจริงๆในเกมนัดล่าสุดเนี่ย ถ้าใครไม่ได้ดูในเกมแบบสดๆเช็คผลมือถืออย่างเดียวอาจจะมองว่าเฮ้ย แพ้หวุดหวิดแพ้สูสีคู่คี่ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเลย ที่จริงเนี่ยสกอร์มันควรจะสูงมากกว่านี้ ที่จริงเนี่ยลูกทีมของเอริก เทนฮากควรจะเดินออกจากสนามแบบคอตกสภาพยับเยิน สามศูนย์ สี่ศูนย์ ด้วยซ้ำ ถ้านิวคาสเซิลคมกว่านี้ ประเด็นข้อที่สองเกมรุกของแมนยูคุณภาพบาดซบมากนะครับ ขออภัยอีกครั้งฮะที่ต้องพูดตรงๆเพราะว่ามันคือเรื่องจริงคุณหลีกหนีไม่พ้น และมันบัดซบมากๆเมื่อข้างหน้า มีกองหน้าที่ชื่อว่าอองโตนี่มาร์เซียล กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วครับ ที่มาร์เซียลทำเหมือนลงมาเล่น แบบมาเที่ยว ไม่ได้สนใจทีมเลย ไม่ได้เห็นใจแฟนบอลที่ตามมาเชียร์ ไม่ได้ แคร์ความรู้สึกของแฟนผีทั่วโลกเลย แทนที่ คุณได้รับโอกาส คุณต้องใช้อะไรออกมา คุณต้องแสดงให้เห็นถึงความทุ่มเทความมุ่งมั่นความตั้งใจออกมา แต่มักซิยาลไม่ได้เป็นเช่นนั้นเป็นมักซิยาลที่โคตรน่าผิดหวัง คือทำอะไรไม่ได้เลยครับ ไม่มีจังหวะไหนที่จะคุกคามโจมตีหรือว่าสร้างความระแคะระคายให้กับแนวรับของนิวคาสเซิลแม้แต่นิดเดียว กองหลังของนิวคาสเซิลเล่นได้ง่ายมากๆครับ เรียกได้ว่าคือขนมกรุบเลยเวลาที่เจอกับมักซิยาลเนี่ยคือเป็นเป้านิ่งสบายๆไม่มีลูกดุลูกบู๊คอยจะกระทุ้งกระแทกให้มันแบบเจ็บตัวไม่มีคือนุ่มนิ่ม ไม่มีอะไรเลยครับสำหรับมาร์เซียล แล้วมีหนำซ้ำครับมาร์เซียลยังทำตัว ไม่สมกับความเป็นมืออาชีพครับ คือมีช็อต คลิปภาพนะครับที่จับได้ว่าเชนฮากับมาร์เซียลมีปัญหากัน นายใหญ่ชาวดัชไม่พอใจกับฟอร์มการเล่นของมาร์เซียล เลยมีช็อตตวาดไปยังลูกทีมคนนี้ แต่ มาร์เซียล ทำหน้าไงครับ หน้านิ่งฮะ นิ่งเฉย ไม่รู้สึกรู้สา แล้วก็ไม่รู้สึกสำเนียกครับแล้วมีท่าทีตอบโต้ไปยังผู้จัดการทีมด้วยมันควรไหมล่ะก็คุณเล่นอย่างนั้นน่ะ ก็ไม่แปลกหรอกครับที่เอริกเทนฮากจะมาตวาดมาต่อว่าคือโอ้ย ประมาณว่าเทนฮากเนี่ยวาง job ไปให้กับทางแม็กซิยาลแต่แม็กซิยาลไม่ได้ทำสิ่งนั้นครับ มันเหมือนกับว่าแม็กซิยาลไม่ได้มีความเคารพในตัวของเทนฮากแต่อย่างใดนี่คือ รอยร้าวที่จะเป็นปัญหาใหญ่อีกครั้งหนึ่งของปีศาจแดงนะครับ จริงๆแล้ว เทนฮากเองก็ผิดนะฮะเพราะว่าอะไรดันไปเชื่อมั่นคนอย่างมาร์ซิยาลไง คุณก็เห็นแล้วนะครับที่ผ่านมามาร์ซิยาลไม่เคยทำอะไรให้มันแบบน่าประทับใจแต่อย่างใดเลยแล้วก็ไม่ค่อยจะสร้าง Impact ให้กับปีศาจแดงได้ในเวลาที่เขาลงสนาม เทนฮากควรจะต้องยึดมั่นกับราสมุสฮอยลุนให้มากที่สุด ดังนั้นต่อจากนี้ไปนะครับถ้าเทนฮากยังอยากจะอยู่บนเก้าอี้ตัวนั้นนะครับ ต้องไม่ใช้งานนักเตะที่ชื่อว่ามาร์เซียลไม่งั้นเนี่ยคุณเนี่ยแหละครับจะเดือดร้อนเองประเด็นข้อที่สามครับมาทรงนี้ แรชฟอร์ดน่าจะตกแบบยาวๆครับเหตุผลหนึ่งเลยครับที่ทำให้แมนยู เป็นหนึ่งในทีมที่ยิงประตูได้น้อยที่สุด คือตอนนี้แมนยูเนี่ยผ่านมาแล้วสิบสี่เกมและแพ้ไปมากถึงหกนัด ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นครับคือประสิทธิภาพในเกมรุกเข้าขั้นย่ำแย่ ยิงได้เพียงสิบหกประตูแต่เกมรับเสียไปสิบเจ็ดประตูเท่ากับว่าผลต่างประตูได้เสียติดลบ ส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยครับคือแรชฟอร์ดไม่ได้เป็นคนเดิม ที่น่าตกใจมากครับคือฟอร์มการเล่นของมาคัสแรชฟอร์ด ดาวซันโวเมื่อปีที่แล้ว คือหายไปแบบดื้อๆแล้วเป็นแรชฟอร์ดที่แบบ ไม่ ยอมทุ่มเทเพื่อทีมมันเกิดอะไรขึ้น มีปัญหาไม่ลงรอยกับผู้จัดการทีมหรือไม่ หรือนี่แหละครับธาตุแท้ของแรชฟอร์ดในเวลาที่แบบ ทีมไม่เอากูก็ไม่เอาเช่นกัน ทั้งที่แรชฟอร์ดในเวลานี้เขาไม่ใช่ดาวรุ่งแล้วนะครับเขาเป็นพี่ใหญ่ของทีม ควรจะตั้ง mindset ที่ว่า เฮ้ยกูเป็นผู้นำของทีมต้องลุยก่อนลุยให้พวกบรรดาคนอื่นได้เห็นก่อนว่ากูสู้แล้วนะกูเอานะกูเต็มที่นะแต่กลับกลายเป็นว่า เกมรุกแรชฟอร์ดก็ไม่เอาวิ่งเหยาะแยะติดแอคดูเฉื่อยชาเกมรับแรชฟอร์ดก็ไม่เอาด้วยเช่นกัน ไม่วิ่งไม่ไล่ ไม่ช่วยเพื่อนในเกมรับคือแบบเป็นภาพที่แบบ ส่ายหัวครับมันก็ไม่แปลกใจถ้าหากว่าในวันนี้ แฟนผีหลายๆคนเลือกที่จะเกลียด แรชฟอร์ดมากกว่าชอบเขา เพราะว่าตลอด หกสิบเอ็ด นาทีที่อยู่ในสนาม ไม่ได้มีส่วนไหนเลยครับที่สร้างความประทับใจให้กับแฟนบอล วิ่งน้อยผ่านบอลสำเร็จก็ไม่ค่อยมีไม่เรียกฟาวล์ไม่สร้างโอกาสไม่เอาอะไรเลยครับ น่าตกใจมาก รู้งี้นะฮะ เอาบรรดาดาวรุ่งที่เป็นกองหน้าที่คอยวิ่งสู้ฟัดเต็มที่กับสโมสรน่าจะดีกว่าด้วยซ้ำ ทั้งแรชฟอร์ดทั้งมักซิยาลมันเกิดอะไรขึ้นครับกับสองแข้ง ที่ควรจะทำได้ดีกว่านี้และ สองแข้งที่แบบ รับค่าเหนื่อยแพงระยับติดระดับท็อปของสโมสรแต่คุณเล่นได้เพียงแค่นี้ มันไม่คู่ควรเลย ประเด็นข้อที่สี่นะครับนักเตะที่ดีที่สุดของปีศาจแดงคือ แฮร์รี่แม็กควาย มาร์ซิยาลแรชฟอร์ดควรจะเอาแฮร์รี่แม็กควายเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับเพราะว่าแม็กควายเนี่ยโดนแฟนผีโดนแฟนบอลทั่วโลก เย้ยหยันวิจารณ์แง่ลบแบบสาดเสียเทเสียแต่แม็กควายไม่เคยที่จะต้องเอาคำเหล่านั้นมาคิดแต่เขากลับกลายเป็นว่าก้มหน้าก้มตาฝึกซ้อม เขาซ้อมหนักมากจนกระทั่งในเวลานี้ เขากลายเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคือฟอร์มหลังๆเนี่ยฟอร์มสม่ำเสมอมาก ทัศนคติดีมากงานหลักของเขาในการป้องกันประตูก็แทบจะไม่มีอะไรผิดพลาด สกัดจังหวะอันตรายได้มากมาย สมาธิไม่มีหลุดไม่หนำซ้ำยังเป็นผู้นำของทีมได้เลย นะครับนี่แหละครับค่าของคนอยู่ที่ผลของงานในเวลานี้ แฟนผีทุกคนกลับมารักใคร่แล้วก็ศรัทธาในตัวของแม็กควายด้วยนะครับทั้งที่ก่อนหน้านี้กลายเป็นตัวตลกแต่ในวันนี้เขาคือคนสำคัญของทีม ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมนะครับ นักฟุตบอลที่ดีควรจะต้องเป็นแบบนี้ คุณอาจจะมีช่วงฟอร์มตกแต่คุณจะทำยังไงล่ะ ให้คุณกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ดีเหมือนเดิมได้ซึ่งในวันนี้แม็กควายทำได้แล้วคู่ควรกับคำสรรเสริญยกย่องเป็นอย่างมาก ประเด็นข้อสุดท้ายครับ สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่านิวคาสเซิลกำลังสอนฟุตบอลให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าทีมฟุตบอลที่ดีควรจะต้องทำอย่างไร ทีมฟุตบอลที่ดีนะครับคุณจะต้องมี คำว่าทีมเวิร์ก ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน job ทุกคนจะเท่าๆกันในสนามต่อให้ว่าผู้เล่นคนนั้นจะเป็นเกมรุก และอีกคนหนึ่งจะเป็นเกมรับแต่ในเวลาที่รับ job มาเท่าเทียมกันเนี่ยในเรื่องของการวิ่งไล่ไล่ press อะไรต่างๆนานามันต้องเดินหน้าไปพร้อมๆกัน แล้วถ้าย้อนกลับมาดูเกมเมื่อคืนที่แล้ว เราจะเห็นได้ว่าทีมนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวซักซ้อมมาเป็นอย่างดีทุกคนเข้าใจซึ่งกันและกันว่าจะต้องทำอย่างไรหน้าที่ความรับผิดชอบเป็นอย่างไร และในการไล่กดดันในเกมบิวอัพจากแดนหลังของปีศาจแดงเรียกได้ว่า ทำการบ้านมาได้ดีมากแล้วทุกคนรู้ ว่าจะต้องวิ่งไปที่ตรงจุดไหน อย่างด่านแรกของนิวคาสเซิลก็จะมีคนโจมตีจากแนวรับ ของปีศาจแดงเลยจากนั้นเกมแดนกลางที่จะคอย cover พื้นที่ไม่ให้ผู้เล่นแนวรับของปีศาจแดงส่งบอลมายังผู้เล่นกองกลางของตัวเองได้อย่างง่ายดายจากนั้นก็จะมีผู้เล่นกลุ่มที่สามคอยที่จะมาอยู่ในพื้นที่ว่าง นะครับเรียกได้ว่าการบิวอัพจากแดนหลังของปีศาจแดงทำอะไรไม่ได้ถนัด เท่านั้นไม่พอนะครับยังมีกลุ่มที่สี่เป็นตัวฟรีคอยยืนสอดซ้อน รอจังหวะ เก็บจังหวะสอง ซึ่งมันทำให้เกมรับของนิวคาสเซิลทำได้ดีนำมาซึ่งการได้ประตู และเกมรับของนิวคาสเซิล ก็เป็นเกมรับที่มีประสิทธิภาพเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้พวกเขาชนะในเกมนัดนี้แล้วมันสำคัญด้วยนะครับถ้าหากว่าพวกเขามองไปถึงการจบ top four หรือการได้โควต้ายูโรปาลีก โควต้ายุโรปก็ต้องชนะทีมกลุ่มหัวตารางด้วยกัน นี่แหละครับนิวคาสเซิลกำลังสอนบอล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่าเฮ้ยทีมบอลที่ดีเนี่ยมันต้องเดินหน้าไปด้วยกันไม่ใช่คนใดคนหนึ่ง แต่ก็ไม่รู้ว่าเอริกเทนฮากกับลูกทีมจะฟังหรือจะเห็นข้อผิดพลาดของตัวเองหรือเปล่า หรือหลับหูหลับตาแบบนี้เล่นไปเรื่อยๆเช้าชามเย็นชามสามวันดีสี่วันป่วย น่าสนใจมากนะครับกับเส้นทางของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนับจากนี้เป็นต้นไป ส่วนนิวคาสเซิลผมไม่ห่วงเลย รอให้ผู้เล่นตัวหลักกลับมาพวกเขาจะดีขึ้นกว่านี้แน่นอนเอาละครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยที่อยู่รับฟังกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์ใครไม่เคยกด sub กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด See First เพื่อเห็นก่อนนะครับชื่นชอบในแนวทางนี้ก็ช่วยกัน support ช่องทางของ Eka Channel ด้วยครับเพราะว่าที่นี่ Eka Channel เป็นช่องทางของแฟนบอลทุกสโมสรแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ